สวีดับสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย พี่น้องฝอยสู่ฟังอีกเช่นเคยครับนี่มา ซอยงานน้องอยู่ BK Chicken ครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ เปิดร้านเริ่มเปิดร้านแล้วครับนี่ ร้านอาหารไทยในสวีเดนครับพี่น้องนี่ ยังลูกค้ายังมาพี่น้อง เช้าๆอยู่ครับนี่ เตรียมของเปิดร้านแล้วครับผม ร้านสวยงามครับ บรรยากาศหลักร้อย บรรยากาศหลักล้าน อาหารหลักร้อยครับผมนี่ กับกุ๊กใหญ่เชฟเราไม่ต้องห่วงครับผมนี่น้องไก่สุดยอด แล้วก็ทีมงานลูกพี่ออสโอ้กุ๊กใหญ่นี่พี่น้อง
สวัสดีครับผม
โอ้พูดอะเตรียมพร้อมมาด้วยพี่น้อง เตรียมพร้อมรอลูกค้าแล้วครับผมนี่ ช่วงนี้เตรียมของกันครับผม เดี๋ยวครับเอาบรรยากาศมา ฝากพี่ต้นน้องครับผม สวัสดีครับ